สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูง่ายๆกับข้าวบ้านๆกับข้าวง่ายๆ นึกอะไรไม่ออกทำเมนูนี้เลยค่ะ เมนูนี้มีชื่อว่ายำปลากระป๋อง วันนี้ใส่เป็นมะม่วงสับด้วยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบแรกก็คือหอมแดงซอยค่ะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่ สี่ถึงห้า หัวค่ะ ล้างแล้วก็ซอยให้เรียบร้อย ต่อไปค่ะก็คือตะไคร้ซอยค่ะ ใช้อยู่ที่ สอง ต้นค่ะ ต่อไปค่ะใช้เป็นใบมะกรูดหั่นฝอยใช้อยู่ที่ สามถึงสี่ ใบค่ะ ต่อไปก็คือพริกขี้หนูค่ะ วันนี้แอดมินใช้เป็นพริกแดงจินดาใช้ ห้าถึงหก เม็ดแล้วก็หั่นซอยๆไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ วันนี้เราจะใส่เป็นมะม่วงสับด้วย วันนี้มะม่วงใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ค่ะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาสับมะม่วงกันค่ะ วันนี้ปริมาณของมะม่วงน้ำดอกไม้แอดมินจะใช้แค่ครึ่งลูกเท่านั้นค่ะ วันนี้ความเปรี้ยวเราจะใช้เป็นมะม่วงแล้วก็ใช้เป็นน้ำมะนาว เราจะเอาความหอมๆของมะนาวด้วยค่ะ ก็คือจะไม่ใส่มะม่วงไปซะทีเดียว มีน้ำมะนาวร่วมด้วยค่ะ แต่ใส่ไม่เยอะ มาดูวัตถุดิบต่อไปก็คือปลากระป๋องค่ะ ปลากระป๋องจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้แอดมินใช้อยู่ที่สองกระป๋องค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มยำปลากระป๋องกันเลยค่ะ เริ่มจากการแกะปลากระป๋อง ก็เทใส่ลงในภาชนะที่เราจะยำค่ะ จากนั้นก็ทำการตักแยกเนื้อปลาไว้ที่จานจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ วันนี้เราจะไม่ขยำนะคะ ไม่ขยำเนื้อปลาให้แตก ก็คือเดี๋ยวเราจะยำเสร็จแล้วเราก็จะไปราดที่เนื้อปลากระป๋องค่ะ แต่ส่วนใครที่ชอบแบบว่ายำๆคลุกๆแล้วก็บี้เนื้อปลาเลยนะคะ ก็ทำได้ค่ะ แต่วันนี้แอดมินจะทำแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มยำกันเลยค่ะ เครื่องยำทั้งหมดที่เราได้บอกในช่วงแรกในตอนแรกค่ะ ใส่ลงไปให้หมดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพริก ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอมแดงนะคะ ใส่ลงไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติเลยค่ะ ปรุงรสชาติอย่างแรกเลย เดี๋ยวเราจะใส่เป็นน้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็มีน้ำมะนาวเล็กน้อยค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงปรุงหรือว่าผงชูก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ ก็เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ ปรุงไปและชิมไปค่ะ เอาความแซ่บๆของตัวเองเลย นี่เห็นไหม ใส่น้ำมะนาวคั้นสดลงไป แล้วก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันได้แล้วโอเค ชิมแล้วเรียบร้อยได้ความแซ่บของตัวเองแล้ว เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ตักน้ำยำปลากระป๋องค่ะ ใส่ลงไปราดลงไปให้สวยงามเลยค่ะ จริงๆแล้วเพื่อนๆไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนแอดมินก็ได้นะคะ ทำยำเลยก็ได้ค่ะ บี้เนื้อปลาทำในแบบที่เราชอบเลยค่ะ แต่วันนี้แอดมินต้องการความสวยงามก็เลยจะทำแบบนี้ และนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำยำปลากระป๋องมะม่วงสับค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆกับคลิปนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดติดตามหรือกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปค่ะสำหรับวันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ